สับเซต และสับเซตแท้ ตัวอย่างที่ ห้า ให้นักเรียนพิจารณาแผนภาพด้านล่างแล้วเติมสมาชิกของแต่ละเซตให้สมบูรณ์ จากแผนภาพนี้นะครับ อันนี้คือกรอบของ U แล้วก็จะมีเซตอยู่ด้านใน สังเกตว่าจะมีทั้งหมด สาม วง ก็คือมี สาม เซต ก็คือเซต B ใหญ่สุด เซต A แล้วก็เซต C นะครับ ให้พวกเราเขียนสมาชิกของแต่ละเซตลงในด้านขวานะครับ เซต U มีเลขอะไรบ้างครับ ก็ประกอบด้วยเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นี่คือ U นะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไมเป็นแบบนั้น ก็เพราะ U ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนี้นี่เองนะครับ เลขอะไรก็ตามที่อยู่ภายในกรอบสี่เหลี่ยมเป็นสมาชิกของ U ส่วนตัวอักษรภาษาอังกฤษเหล่านี้ไม่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ มันเป็นชื่อเซต ไม่ต้องเอามาเขียนเป็นสมาชิก ส่วนเซต A ก็ประกอบด้วยมีเลขอะไรบ้างครับ คือวงสีเขียว สังเกตว่าในเซต A ก็มีเลขอยู่ สาม ตัวก็คือเลข หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเซต B เซต B ก็คือวงสีฟ้าตัวนี้นะครับ ก็มีเลขอยู่ข้างในเซต B ทั้งหมด ห้า ตัวก็คือเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ต่อไปเซต C เซต C ก็คือวงสีแดงนี้ วงสีแดง ก็คือหมายเลข สอง และ สี่ นะครับ เป็นสมาชิก นักเรียนพอเข้าใจไหมครับ ต่อไปเป็นบทนิยามสับเซตนะครับ กำหนดให้ A และ B เป็นเซต จะกล่าวว่า A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ อันนี้ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ สมาชิกทุกตัวในเซต A เป็นสมาชิกของเซต B อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B เขียนแทนด้วย A เป็นสับเซตของ B คือสัญลักษณ์แบบนี้ คือสัญลักษณ์สับเซตนะครับ อันนี้คืออ่านว่า A เป็นสับเซตของ B นะครับ ลองทำดูที่สามนะครับ จากแผนภาพด้านบนและบทนิยามจงบอกว่าข้อความด้านล่างเป็นจริงหรือเท็จ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า A เป็นสับเซตของ B ข้อนี้จริงหรือเท็จไปดูกันครับ ถ้า A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวใน A เป็นสมาชิกของ B ในโจทย์เราก็มาดูว่าสมาชิกทุกตัวของ A คืออะไรครับ คือ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องไหมครับ เป็นสมาชิกทุกตัวของ B มีไหมหนึ่ง สอง สาม ใน B ถ้า หนึ่ง สอง สาม ใน B มีก็แปลว่า A เป็นสับเซตของ B จริงนะครับ ทีนี้ข้อสอง B เป็นสับเซตของ A ไหม ก็แน่นอนไปดูที่ B ครับ มีสมาชิกทั้งหมด ห้า ตัว แล้วทุกทุกตัวใน B ก็คือทั้ง ห้า ตัวนี้อยู่ใน A ไหม สังเกตว่ามันมี ห้า ตัว ซึ่งใน A มีแค่ สาม ตัว นั่นก็หมายความว่า สี่ กับ ห้า ไม่ได้อยู่ใน A นะครับ นั่นแปลว่า B เป็นสับเซตของ A จึงเป็นเท็จ แล้วต่อไป B เป็นสับเซตของ C ไหม B มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกตัวเนี่ยอยู่ใน C ไหม สังเกตว่าไม่ได้อยู่ใช่ไหมครับ หนึ่ง ไม่อยู่ สาม ไม่อยู่ ห้า ไม่อยู่ ก็แปลว่าเท็จ ข้อสี่ A เป็นสับเซตของ U ไหม ไปดู A ครับ A มี หนึ่ง สอง สาม U มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะสังเกตว่า หนึ่ง สอง สาม นี้อยู่ใน U เห็นไหมครับ ก็แปลว่า A เป็นสับเซตของ U จริง อ่ะโอเคนะครับ จากข้อ ห้า จนถึงข้อ สิบสอง ให้นักเรียนลองตอบดูนะครับ ลองตอบดูว่าข้อไหนจริงข้อไหนเท็จ จากนั้นให้ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ส่งครูใต้โพสต์นี้นะครับ นี่ถ่ายรูปตรงนี้ให้เห็นของทุกคนนะครับ พร้อมคอมเมนต์ชื่อนามสกุลเลขที่ด้วยนะครับ เวลาส่งรูปเข้ามา